เราไม่อยากแบ่งว่าอุ้ยผู้กำกับผู้หญิงจะต้อง fierce จะต้อง soft อ่ะแล้วถ้ากูไม่ fierce ล่ะ
หนูอยู่เบื้องหน้ามันเอาจริงมันมีความ beauty privilege บางอย่างมันที่แบบเขาจะ treat เราให้มันดีมากๆ ความจริงก็คือจะต้องมีทีมเบื้องหลังเขาเป็น standby ตั้งแต่ตีสี่อะเลิกกองเที่ยงคืนแล้วตีสี่พี่นอนกี่ชั่วโมงอะ
การที่มี figure พ่อและแม่อยู่มีความสำคัญ มันคือรากฐานพีระมิดที่สำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เด็กคนนึงเติบโตมาเราไม่ broken อะ
พอเป็นผู้หญิงในครอบครัวที่เติบโตมาในลักษณะนี้ค่ะเขาจะมองโลกในมุมของคนที่กินปลาในส่วนที่มันไม่ได้กินเนื้อเต็มๆอ่ะ
มันไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันคือความที่ you เก่งในงานของ you รู้ในงานของ you แล้วเอามาแล้วว่าคนมันจะ respect you เองอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มที่คำถามแรกก่อนค่ะ อยากให้คุณสายใยแชร์หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ Google ประเทศไทยเนี่ยนับว่ามีคนทำงานหญิงมากน้อยแค่ไหน และถ้าเทียบกับ Google ในประเทศอื่น ๆ มีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างคะ
โอเคได้ค่ะ Office Google ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างผู้หญิงเยอะเนาะอืมก็ถือว่าเป็น environment ที่ empowering ดีค่ะ Google อาจจะเป็นบริษัทหนึ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วว่าเรา respect diversity หรือว่าความต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิง แอล จี บี ที คิว หรือว่าคนที่ underrepresented เนาะจริง ๆ ในบริษัทเนี่ยผู้หญิงไม่ได้ไม่มี opportunity เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นในเอเชียที่หลาย ๆ คนมองว่าอาจจะไม่ใช่ตลาดที่เคารพผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริง ๆ แล้วใน Google เนี่ยค่ะมีผู้หญิงใน leadership มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ในเอเชียเนี่ยสูงกว่าภูมิภาคอื่นด้วยซ้ำตัวเลขตรงเนี้ยสูงขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีการ hiring women in tech นะคะ ใน Google เนี่ยสูงขึ้น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในปี year on year ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งเริ่มมาค่ะ แล้วพอได้ทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี แล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวของเรามากเลย มันสนุกเหลือเกิน มันเป็นเรื่องที่แบบปกติเทคโนโลยีมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบผู้หญิงไม่ได้สนใจโดย nature อะผู้หญิงก็จะสนใจแบบ fashion beauty music แต่พอเราได้มาสัมผัสความเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสนุกมากเลยอะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าแบบผู้หญิงจะเข้าใจไม่ได้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันคือพื้นที่ใหม่อะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะต่อยอดสิให้แบบตรงเนี้ยเราเชื่อว่าน่าจะมีผู้หญิงอีกหลาย ๆ คนที่ไม่ได้แบบเกิดมาแล้วผู้หญิงจ๋าขนาดนั้นอะเราก็เลยขยายออกมาเป็น LDA World โดยการตั้งใจนี่แหละว่าเราหยิบคนที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่อง ไอ ที มาก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ การที่ทำขึ้นมาค่ะ
ตอนแรกที่เปิดค่ายใช่ไหมคะก็คือก็มีคนเคยพูดว่าหนูอะเด็กเสี่ยแน่ๆ เอาตังค์จากไหน <laughs> แต่ความจริงคือ entertainment มันไม่ได้ใช้ตังค์เยอะที่แบบเงินเก็บก็ได้ไหมอะหมายถึงแบบแค่ใน part เล็กๆ น้อยๆในการถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่จะโดนกดทับว่าแบบเป็นเด็กเสี่ยฟอกเงินแน่ๆ ต้องมีอะไร something เธอทำอะไรมาเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบจริง ๆ เปิดค่ายแค่ไปจดทะเบียนบริษัทอะค่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคอนเซปต์ค่ายหนูคือ unique ค่ะก็คือเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเลย อยากทำอะไรทำเราแทบไม่มีกฎในค่ายเพราะรู้เพราะรู้อยู่แล้วว่าแบบสิ่งที่ตัวเองต้องการสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นอะมันคืออะไร คือหนูก็คุยกับเพื่อนเสมอว่าแบบเอางี้อยากทำอะไรทำเลย you มีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างในการที่จะเลือกรับงานเลือกนู่นเลือกนี่คือเป็นสิทธิ์ของ you เลย ใช่ คือมันเหมือนเป็นแบบจากที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ตัดสินใจพอได้มาตัดสินใจเองมันมีความแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นว่ะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราเหมือน reborn อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
จากที่ฟัง
อืมอืม
ค่ะ
จากน้องออนเนอะคุณเฟื่องแล้วก็พี่สายใยเนอะคือรู้สึกว่าเราถูกสอนให้มันต้องมีกล่องของเราอะหมายถึงว่า
ค่ะ
อืมอืมอืม
เช่นแบบผู้หญิงทำ tech firm ได้หรอ ผู้หญิงสนใจเทคโนโลยีเฮ้ยมารีวิวกล้องเหรอเฮ้ยผู้ชายหรือเปล่า
อืม
หรือกระทั่งแบบ entertainment ที่เราจะนึกถึงแบบแมนแมนนั่งกุมบังเหียนอยู่แล้วก็อ่ะ you ต้องไปทำ
อ่า
อืม
สิ่งนั้น you ต้องไปทำสิ่งนี้ หรือกระทั่งภาพผู้กำกับที่เฮ้ยจะต้องเป็นผู้ชายตะคอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว filmmaking ก็เหมือนกันคือถ้าสมมติว่ามองในเชิงการทำงานอะเราไม่ได้รู้สึกว่าผู้ชายเยอะกว่าเลย คือแต่ก่อนอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงานกองถ่ายผู้หญิงกับกระเทยไปเป็น makeup stylist เท่านั้นจบ
อืม
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น หรือเป็นศิลปินได้แค่นั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่างานของผู้ชายต้องเป็นแบบ
ค่ะ อืมอืม
ผู้กำกับนะ หรือผู้กำกับผู้หญิงจะต้องแมนนะ จะต้องสามารถไปตะคอกไปโวยวายหรือต้องมีแบบ
ปาวออะไรค่ะ
เราไม่อยากแบ่งว่าอุ้ยผู้กำกับผู้หญิงจะต้อง fierce จะต้อง soft อ่ะแล้วถ้ากูไม่ fierce ล่ะ
อืม
เราทำ fashion ได้ไหมนะ
โอเค
หรือหรือมันไม่จำเป็นว่าผู้กำกับผู้หญิงจะต้องทำงานแต่ผู้หญิงแค่นั้นน่ะ
อืม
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 ในอุตสาหกรรมสื่อค่ะตอนนี้คิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนเยอะมากก็คือณณวันนี้ไม่ค่อยเห็นถึงความแตกต่างและว่ามันจะมีเพศไหนเยอะกว่านะคะแต่ว่ามันมันก็มีความเชื่อซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมในตัวของมันเองอยู่บ้างนะคะว่าบางงานอะถ้ามันมีคนที่มีความหลากหลายทางอัตลักษณ์เนี่ยเราจะได้ผลงานที่ออกมาหลากหลายเช่นกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราสมมติว่าเราหาช่างภาพเราก็จะพบว่าเราไม่ได้อยากจะได้ช่างภาพสายเดียว
อืม อืม
เออแล้ววิธีการ recruit เราก็ตั้งต้นว่าถ้ามีทั้งผู้ชายและผู้หญิงในทีมคละเคล้ากันไป อันนี้ก็อาจจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดูเหมือนว่าจริงๆความเป็นหญิงของเราก็เป็น personality อย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะเลยอยากขอขยับไปที่อีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะแต่ละคนคิดว่าความเป็นหญิงของตัวเองเนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของแต่ละคนยังไงบ้างคะ
คือเราเราไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายอย่างที่บอกอะเราเราเหมือนเราก้าวข้าม เราจะคอยบอกคนอื่นเสมอว่าเราอะมาถึงจุดนี้ของชีวิตได้ที่ไม่ได้ success ที่สุดแต่ถือว่าเรา happy กับตัวเองมากเพราะว่าเราอะเคารพในความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
คือเราจะบอกทุกคนเสมอว่าแบบเราแม่งโคตรแบบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ me อะแบบเป็น leader ในแบบที่ you lead แบบที่ you มี empathy อะมันไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันคือความจริงใจความความที่ you เก่งในงานของ you รู้ในงานของ you แล้วเอามาเราว่าคนมันจะ respect you เองอย่างเงี้ยค่ะอืม
อันนี้ใช่
เรามีความเชื่อ ความเชื่อของเราคือ everyone can be the best version of themselves ทุกๆ คนสามารถจะเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากเป็น คุณจะเป็นเพศอะไร คุณจะอะไรยังไง มันคือได้หมดนะคะเรามองว่ามันคือสิ่งนั้นที่เราเชื่อ จุดที่ เอ่อได้มีโอกาสไปนั่งคุยแบบ fireside chat ประมาณเนี้ยในห้องเออแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแกเขาก็เล่าเรื่องต่างๆ แต่แบบเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆเขารู้จักมาทางเรา แต่ว่าตอนนั้นเราพาเอ่อแฟนไปด้วยนะคะพาสามีไปด้วย ซึ่งเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเออแล้วกลายเป็นว่าตอนระหว่างคุยอ่ะ เขาไปมองหน้าผู้ชาย เออเหมือนเหมือนกับเขามันมันอาจจะเป็น
อืม
automatically ที่ assume ว่าถ้าพูดเรื่อง
อืม
business พูดเรื่องเอ่ออะไรที่มันยากๆหน่อยอ่ะผู้หญิงจะเข้าใจน้อยกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบอันนึงที่แบบ เอ้ย ตอนแรกเราไม่ได้สังเกตแต่แบบแฟนเราสังเกตว่าแบบเออเธอเออแบบรู้สึกไหมว่าแบบเขามองหน้าเราอะไรเงี้ย
แล้วเราว่าไอ้คำว่าความเป็นหญิงมันคือแบบ ไม่รู้พอมันถูก marketing มันทำให้เราต้องเป็นผู้หญิงที่ perfect ในแบบหนึ่งอะซึ่งจริงๆแล้วความเป็นผู้หญิงคือมันมีสองด้านอะแล้วเราว่ามันใช้สองด้านในการทำงาน
อืม
หมายความว่าเฮ้ยบางวันเรา
อืม
stereotype สุดๆ บางวันเรางี่เง่า บางวันเรา emotional เขาก็จะคิดว่าเฮ้ยงาน emo เนี่ยต้องไปทางคนนี้เลยว่ะซึ่งแบบอ้าวแล้วมึงไม่เวลาร้องไห้เวลาเศร้าไม่ร้องไห้กันหรอ
เออ
แต่เราว่าสิ่งที่มันอยากให้มัน push ไปไกลกว่านั้น คือเวลาที่คนดูงานเนอะเขาแบบเอ้ยงานนี้มันเอ้ยงานงานนี้มันคุณเลยว่ะ
อืม
แต่มันไม่ใช่แบบอุ้ยงานนี้ผู้หญิงจังเลยแบบ
อืมอืมอืม
อยากให้การพูดคุยมันทะลุแบบไปเลยไหมว่าไม่ต้องบอกแล้วใครผู้หญิงผู้ชาย
อืม
แต่แค่เฮ้ยงานนี้มัน ถูกเป้าประสงค์คุณไหมนะ หรือมันกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่
อืม
ใน part ที่หนูต้องออกมาเต้นบนเวทีคือเราพยายาม safe แล้วในทุกทางอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเจตนาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนตอนเด็กๆจะหัวฟูๆแล้วคนชอบมาเล่นอะไรหนูก็เลยมีมีความรู้สึกที่จะไม่ค่อยชอบให้ใครมา
ค่ะ
touch โดยที่ไม่รู้จักอ่ะ
อืมอืม
ใช่แล้วคือเหมือนตอนแรกมันเลยเป็นความยากของการที่เราต้องมีความจับมือ บี เอ็น เค
อืม
ใช่อันนี้มันยากมากๆที่เราจะข้ามผ่านจุดนี้ไปแต่ว่าแต่เรา respect แฟนคลับทุกคนอยู่แล้วเราทำเต็มที่ทุกคนแต่ช่วงแรกมันเป็นความยากของเราเองแต่เรายิ่งมาเจอแบบความคาดหวังความอะไรที่ที่เหมือนเราโดนตลอดเราก็ต้องอดทนไปทั้งที่ความจริงคือทำไมเราต้องอดทนเราในเมื่อเราทำหน้าที่ของเราแล้วแต่คุณ sexual harassment เราเอง
อืม
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาได้รับอคติเชิงบวกมาโดยตลอด
อืม
อคติเชิงบวกในที่นี้ก็คือก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้ปฏิบัติเราเท่าเทียมกับผู้ชายนะแต่เขาอะ
อืม
เอ่อ ให้ให้เกียรติ ช่วยเหลือหรือถ้าแบบอย่างง่ายที่สุดก็คือช่วยยกกระเป๋า
อืม อืม
อะไรแบบนี้ซึ่งถามว่านี่คือความเท่าเทียมกันไหมคือถ้าแบบถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเขาไม่ได้รับสิทธิ์นี้ไงเราคิดว่าตัวเราเองมุมมองหรือวิธีคิดที่มองต่อเรื่องต่างๆก็คิดจากคนที่มองแบบผู้หญิงเหมือนกันอันนี้
อ่า
อืม
ถ้าจะเล่าแบบย้อนไป background ครอบครัวก็คือเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวคนจีนซึ่งคนจีนน่ะให้คุณค่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ทีนี้แต่มันไม่ได้เป็นปัญหานะคะมันก็คือมันก็คือเป็นโลกที่เรียกว่าไง social construct มาแบบนี้มันสร้างมาแบบนี้ความไม่เท่าเทียมกันอย่างเช่นสมมติว่าบนโต๊ะอาหารน่ะถ้ามันมีปลาตัวหนึ่งอ่ะลูกชายมักจะได้กินปลาในส่วนที่มันอร่อยที่สุดเนาะพอเป็นผู้หญิงในครอบครัวที่เติบโตมาในลักษณะนี้ค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงที่ผ่านโลกแบบนี้มาสายตาที่เขามองอ่ะเขาจะมองเขาจะมองโลกในมุมของคนที่กินปลาในส่วนที่มันไม่ได้กินเนื้อเนื้อเนื้อเต็มๆอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจเขาจะเข้าใจโลกอีกแบบหนึ่งสิ่งนั้นแหละค่ะที่ที่คิดว่า
อืม อืม อืม
ผู้หญิงหลายๆคนเป็น
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
จริงๆการมีผู้หญิงไปไปอยู่ในตำแหน่งต่างๆก็สำคัญน่าพูดถึงแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าปันว่ามันคือเรื่องของสวัสดิการที่องค์กรพึงจะมีให้กับคนทำงานหญิงเนาะ
Google มีความเชื่อว่าถ้าเรารู้สึก belong เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้อะมันมันจะ produce งานที่ดีได้อะเชื่อเราเพราะเรามีความสุขเนาะเพราะฉะนั้นสวัสดิการที่เรายกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเรื่องลาคลอดเรากันเราเรา max อยู่แล้วในการลาคลอดเนาะแล้วก็แต่ว่ามันอาจจะเก๋ตรงนิดนึงตรงที่ว่าการลาคลอดของเราให้ทั้งคนเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่นะคะ
ค่ะ อืม
คือเพราะเรารู้สึกว่าคุณเป็นพ่อคุณก็ต้องช่วยเลี้ยงลูกอะ Hello excuse me ถ้าเราเลือกที่จะไม่ได้มีลูกเองเราไป
อืม
adopt มา เราสามารถลาคลอดได้
อืม
เพราะว่า baby bonding ตอนที่คุณไป adopt ลูกมาเป็นเป็นสำคัญ คือมันไม่เคยถามกันว่าถ้าป่วยต้องเอาใบรับรองแพทย์มายื่น เพราะว่ามันเป็นบริษัทอเมริกัน มันไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์อะถ้าพี่ลาป่วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพี่ปวดท้องเมนก็คือลาได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะไม่ได้มี question เหล่านั้น มันมี เรามีสวัสดิการครอบคลุมสุขภาพจิต หรือว่าไปดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถลาได้ถ้ามันจำเป็นจริง ๆ หรือว่าลูกต้องไปโรงเรียนแบบอะไรเงี้ยมันมันลาได้คือมันเป็นสวัสดิการที่ค่อนข้างแคร์ว่า employee ต้องใช้อะไรจริง ๆ อะไร
อืม
ด้วยความที่เราเป็นแม่มาเหมือนกัน เรารู้ว่าลูกเราเราก็แคร์ว่าเด็กเด็กสำคัญมากเนี่ยมันคือรากฐานพีระมิดที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เด็กคนนึงเติบโตมาแล้วแล้วเราไม่ broken อะแล้วเรารู้สึกว่า secure รู้สึกว่ามีอะไรตลอดดังนั้น การที่มี figure พ่อและแม่อยู่มีความสำคัญ เดือนแรกของการคลอดลูกมันเหนื่อยมาก ทุกอย่างมันใหม่ การที่ปล่อยผู้หญิงที่ทำหน้าที่แบกท้องมาตั้ง เก้า เดือนแล้วเนี่ยให้เลี้ยงลูกต่อไปลำพังคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อทั้งตัวแม่และดีต่อทั้งตัวเด็ก ดังนั้นที่ออฟฟิศเรามีเช่นเดียวกันสำหรับการที่ให้เพศชายลาคลอดได้นะคะพร้อมกับพร้อมกับแบบถ้าแบบกรณีใครแบบมีภรรยาคลอดเนี่ยทำได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ที่ออฟฟิศมีเนอร์เซอรี่ด้วย
ว้า
เพราะว่านี่ก็พี่สายใยเคยไปเยี่ยมหนึ่งครั้งออฟฟิศเรามันมี
ว ค่ะ
space ที่เหลือใช่ไหมคะก็คุณแม่ก็อยากให้อยู่ใกล้ชิดลูกมากที่สุดบางทีก็
อืม
อืม
คือเอาลูกมาเอาอะไรตรงนี้ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสมมติย้อนกลับมาที่กองถ่ายหรือว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนที่เป็นฟรีแลนซ์หมายถึงว่าซึ่งเยอะมากที่อาจจะไม่ได้มีบริษัทรองรับ ดังนั้นมันต้องมีรัฐเนี่ยแหละ
อืม
อย่างน้อยที่ต้องมาจัดการนอกจากการที่เราไปตรวจสุขภาพอ่ะมันมีตรวจสุขภาพแบบไหนได้บ้างที่มัน
อืม
cover เราจริง ๆ ในฐานะ
อืม
อาชีพอิสระ ซึ่งความคิดแบบนี้มันยิ่งหูยิ่งเรายิ่งแบบเนี่ยเราทำงานเราต้องทำงานถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวลูกค้าจะไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเราปฏิเสธงานนี้ไปไม่
อืม
อืม
ได้แน่เลยเป็นเมนเหรอช่างมันก่อนเราต้องทำก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมารองรับกับอาชีพอิสระ
อืม
เลย
เวลาที่คิดเรื่องความเท่าเทียมอ่ะมันก็คือความเท่าเทียมทั้งหมดทั้งปวงเนอะก็สิ่งที่
ค่ะ
อาจจะเป็น concern หนักก็คือเรื่องความหลากหลายทางอัตลักษณ์อัตลักษณ์ในทุกๆแง่มุมนะคะแล้วก็ถ้าจะคิดหรือทำอะไรก็อยากจะทำให้มัน
อืม
เป็นความเท่าเทียมที่ normalize หน่อยอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นความเท่าเทียมแบบให้สิทธิพิเศษอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเชิงนโยบายมันอาจจะต้องมองลึกลงไปในแต่ละระดับ
อืมอืม อืม ค่ะ
เช่นระดับที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเราคุยกันต้องยอมรับว่าเราคุยกันในระดับชนชั้นกลาง มีการศึกษาเราจะไม่ค่อยเจอการปิดกั้นโอกาสใดๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปในพื้นที่อื่นสังคมในลักษณะอื่นน่ะอันเนี้ยอาจจะต้องพุชเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
คือง่ายๆคืออยากให้มีความ
เออ
empathy มากกว่า
อืม
คือเคารพในความเป็นมนุษย์
ค่ะ
คือมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเราขับเคลื่อนกันมาตลอด แต่เพียงแค่ขอให้คุณเปิดตารับฟังมากกว่า
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ เป็นสิ่งที่ถ้าถ้าถ้าทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ คือสุดท้ายแล้วอะ ประเทศไทยก็จะขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่อยู่ดี
อืม
คือสุดท้ายเราขับเคลื่อนมาตลอดสุดท้าย คุณก็เอาคุณตายไปคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้อะ
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่า อยากให้มีความ empathy แล้วก็เคารพความเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่